บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ผมได้มีโอกาส ลงไปบรรยาย เกี่ยวกับหลักการของศาสนา ทางจังหวัดภาคใต้เนี่ยบ่อยครั้งมาก บางเดือนเนี่ยไปทุกสัปดาห์เลย มีอยู่ที่หนึ่ง ผม ถูกถามแล้วผมก็รู้สึกละอายใจ ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ ที่ถูกถามเนี่ย คำถามต่างๆส่วนใหญ่ก็จะตอบได้เพราะว่า คนในเมืองไทยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วระดับความรู้เรื่องศาสนาก็สงสัยไม่เข้าใจในเรื่องพื้นๆอัลฮัมดุลิลละห์ ผมเองก็ไม่ได้เก่งกาจสามารถอะไรหรอกนะแต่พอที่จะ ค้นหาหลักฐาน พอที่จะจำหลักฐานได้ แล้วก็เรียนมาบ้างก็นำเอามาตอบให้ความเข้าใจกับพี่น้อง มีอยู่คำถามหนึ่งมันเป็นคำถามที่ รู้หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างชัดเจน แต่ว่ามันก็เป็นคำถามที่ผมบอกตรงๆว่ารู้สึกละอายแก่ใจ ซึ่งวิถีชีวิตของผู้ยำเกรง ก็พบกับสภาพเช่นนี้ <coughs> กันอย่างมากเลยในสังคม ยกเว้นบุคคลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โปรดปรานและก็เมตตาต่อเขา และก็ยกเว้นบุคคลที่ สามารถสอบผ่าน <coughs> ข้อสอบ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้พี่น้องฟังต่อไปนี้ ผมถูกถามว่าอาจารย์ ทำไม บรรดาผู้รู้เนี่ยเวลามีข้อบาดหมางกันแล้วเนี่ย จึง คืนดีกันยากมากหรือว่า ยังไม่สามารถคืนดีกันได้ผ่านไปเป็นสิบๆ ปีแล้วเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร ผมเองก็เลยคุยเล่นๆนะกับเขาบอกว่า ท่านไม่รู้เหรอ โบราณเขาบอกว่าปลาใหญ่นะใส่เกลือยาก ใส่เกลือไม่ถึงมันก็เน่า แสดงว่าปลาตัวใหญ่บางทีมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปอันนี้เป็นคำโบราณเขาบอก ปลาใหญ่ใส่เกลือยาก คนที่มีความรู้เนี่ยบางทีจะเตือนเรื่องอะไร บางครั้งมันก็ยากพอสมควร เพราะเขาก็รู้ เพราะเขาก็เข้าใจ และเพราะเขาก็ รู้ในสิ่งต่างๆที่เป็นบทบัญญัติเยอะแยะ ก็จึงเป็นเรื่องที่อยากจะนำเอาเรื่องนี้มาเตือนตัวผมเอง แล้วก็เตือนพี่น้องทุกคนที่ยังอยู่ในสภาพที่ยังตัดขาดกับพี่น้องร่วมศาสนา และวิธีการที่เราจะพ้นจากบาป ของการเป็นผู้ตัดขาดกับพี่น้องร่วมศาสนาเนี่ยเราจะทำกันอย่างไร เพราะว่าบางคนกลัวเสียฟอร์มที่จะไปคืนดีกัน บางคนกลัวเสียหน้าที่จะไปคืนดีกัน ก็มัวแต่รักษาฟอร์มมัวแต่รักษาหน้า จนเป็นสาเหตุให้อัลลอฮ์โกรธกริ้วมากเหลือเกิน พูดตรงนี้เนี่ยผมเตือนตัวผมเองนะเอาเป็นว่าวันนี้พูดเตือนตัวผมเองแล้วก็ให้พี่น้องได้รับความรู้ไปด้วยก็แล้วกัน อิสลามเนี่ยห้ามทะเลาะกันเกิน3วัน เป็นบัญญัติของศาสนาที่ถูกปล่อยปละละเลย ในหมู่ของบรรดาผู้รู้เนี่ยจำนวนมากจริงๆนะ เอาละพี่น้อง ในเมื่อ พี่น้องถามในส่วนนี้แล้วเนี่ยผมก็อยากที่จะพูดเรื่องเนี้ยเตือนตัวผมเองผ่านไปยังผู้รู้ทุกท่านผ่านไปยังพี่น้องที่กำลังประสบปัญหาแตกแยกกันทะเลาะกันทะเลาะเบาะแวงกัน เป็นพี่น้องร่วมศาสนาแล้วก็ทะเลาะเบาะแวงกันพวกนั้นกลุ่มนั้นมูลนิธินั้นสุเหร่านั้นโรงเรียนนั้น กลุ่มชนนั้นพวกนั้นพวกนี้ทะเลาะเบาะแวงกันเต็มไปหมด ก็ ขอให้พี่น้อง ทำใจอย่างนี้ได้ไหม อะไรอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเนี่ย พอถึงปีมาหรือว่า ถึงกำหนดหนึ่งในชีวิตของเราแล้วเนี่ยแต่ละปีเนี่ยดีลีทได้ไหม ของผมเนี่ยทำแต่ละเดือนเลยก็ว่าได้ พอถึงเวลาปั๊บเดือนนี้ผ่านไปดีลีทออกให้หมด และใครที่ไม่ทำไม่ดีไม่ดีกับเราเราก็พยายามระวังตัวแต่ก็อภัยให้ แต่ว่าจะร่วมงานต่อไปก็ต้องระมัดระวังตัวให้มาก นะครับเพราะไม่อนุญาตให้มุสลิมคนใดตกหลุมเดียวกันถึง2ครั้ง ก็คือตกเข้าไปอยู่ในเล่ห์เหลี่ยมของคนนะครับ อะไรนะคนคนเดียวกันถึง2ครั้งเนี่ยไม่อนุญาตก็คือต้องระมัดระวังเป็นสิ่งที่อิสลามต้องการเตือนสติผู้ศรัทธาทั้งหลายว่าต้องระมัดระวังให้มากๆทีนี้มีหะดีษบทหนึ่งพออ่านแล้วเนี่ยพี่น้องยังไงก็ต้องพยายามนะ พยายามที่จะดีลีทอะไรอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยดีลีทแปลว่าลบล้าง ลบแล้วก็ลืมแล้วก็อภัยไปเลย ลืมแล้วก็อภัยไปเลยเนี่ยได้ไหมพี่น้อง ถ้าเราทำได้อย่างนี้นะ เรานั้นเป็นบุคคลที่ ชัยฏอนมันโกรธที่สุด เราเป็นบุคคลที่ทำให้ชัยฏอนเสียใจที่สุดพี่น้อง นี่คือสิ่งที่พี่น้องต้องทำให้ได้ ต้องหนักแน่นต้องเป็นลูกผู้ชายที่จะ ลบล้างแล้วก็ลืมสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปแล้วก็อภัยให้ทั้งหมด กับสิ่งที่มันเกิดข้อบาดหมางกัน ถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยพี่น้องไม่เชื่อลองทำดูแล้วมันสบายใจอัลฮัมดุลิลละห์ แต่ละเดือนลองทำเนี่ยเดือนนี้พอสิ้นเดือนปั๊บทำเลย พอสิ้นเดือนปั๊บทำเลย เราจะไม่มีข้อบาดหมางกับใครเราขอลบล้างสิ่งต่างๆที่เป็นความไม่ดีที่มันเกิดขึ้นกับเราทั้งหมดนะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ใครที่ไม่ดีไม่ดีก็เราระวังตัวนิดนึงแต่ไม่โกรธเขาอภัยให้แก่เขา นะครับแล้วก็ลืมไปเลยในสิ่งที่เป็นความไม่ดีแล้วก็ลืมจริงๆนะอัลลอฮ์สบายใจพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาคิดเนี่ยนะโอ้โหผมพี่น้องเวลาอัดรายการเวลาพูดกับพี่น้องทางทีวีเวลาไปบรรยายเนี่ยมันจะไม่มีสมาธิเลยเพราะใจมันจะหมักหมมอยู่กับความเครียดแค้นหมักหมมอยู่กับความโกรธหมักหมมอยู่กับความน้อยใจ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้จักลบล้าง ดีลีทก็คือลบล้างอะไรอะไรที่ไม่ดีออกไปจากจิตสำนึกออกไปจากหัวใจของเราทั้งหมดไอ้เรื่องไม่ดีนะลบล้างออกไปให้หมดเลย และหัวใจของเรามันก็จะโล่ง เหมือนดังข้อมูลในแฟลชไดรฟ์ข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ ถ้ามันมีไอ้นู่นก็มีไอ้นี่ก็มีไอ้นั่นก็งานสำคัญไอ้นี่ก็งานอีลุงตุงนางเต็มไปหมดเลยเหลือพื้นที่เพียงนิดเดียว บางทีไปก๊อปอะไรลงมาหน่อยนึง ไปก๊อปปี้อะไรลงมาหน่อยนึงมันแห้งมันไม่รับ เพราะมันข้อมูลมีเยอะเหลือเกิน ถ้าลบล้างให้เกลี้ยงเลยไม่มีอะไรละปล่อยโล่งว่างอัลฮัมดุลิลลาห์มันทำงานแบบมีความสุขบอกไม่ถูกพี่น้อง ใครวางแผนกับเราใครคิดไม่ดีกับเราใครใส่ร้ายเรา ลบล้างออกไปให้หมดแล้วก็ลืมเรื่องนั้นไปซะแล้วก็ อะไรนะอภัยให้เลยอภัยให้ ตรงนี้สบายใจที่สุดพี่น้อง ทีนี้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกอย่างนี้นะนบีบอกไว้ในหะดีษบทหนึ่ง ผมอยากจะอ่านหะดีษบทนี้แล้วก็แนะนำตัวผมเองให้ทำแล้วก็แนะนำคณาจารย์ต่างๆเนี่ยให้ทำตามนี้นะ แล้วถ้าเกิดว่าทำตามนี้ได้นะอัลฮัมดุลิลละห์ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเกิดความ อะไรนะเกิด ความปรีติยินดีที่ได้เจอกับผู้คนแม้ว่าอาจจะเคยมีเรื่องมีราวกันก็ตามแต่ เราจะเกิดความปิติยินดีเราจะเกิดความนาชีต เกิดความสดชื่นเกิดความกระปรี้กระเปร่าเกิดความสุขในขณะที่เราออกไปเจอกับผู้คน อย่าหมักหมมเอาไว้ซึ่งเรื่องไม่ดีไม่ดีในหัวใจมากๆลบล้างออกไป นะครับตัดขาดกันเกินมาตั้งกี่ปีกี่ปีแล้วนะพี่น้องหยุดได้แล้ว ปล่อยให้ชัยฏอนมันดีใจ ปล่อยให้ชัยฏอนมันหัวเราะเยาะเรามานะตั้งกี่ปีแล้วเลิกได้แล้วพี่น้อง อ่านหะดีษบทนี้แล้วเอาหะดีษบทนี้ไปปฏิบัติตามนะ ถ้ายังไปพูดกันโอ้มาคืนดีกันนะแล้วก็ยังไม่กล้าที่จะทำสิ่งนี้เอาหะดีษบทนี้ไปทำซะก่อน แล้วเราก็จะได้พ้นจากบาป และเราก็จะได้มีความรู้สึกที่ดีต่อกันและกัน และก็เรื่องที่อยากจะให้ทำก็คือนี่แหละที่ผมได้เคยทำอย่างเงี้ยทุกเดือนผมทำอย่างเงี้ย ดีลีทออกให้หมด ลบล้างออกให้หมดบางครั้งเนี่ยโอ้โหมันน้อยใจเหลือเกินทำอะไรอยากจะตั้งใจอยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จบางทีโดนคนอื่นขัดขวาง โดนกลั่นแกล้ง น้อยใจที่สุดพอถึงเวลาได้สติปั๊บเราลบล้างเราลืมเรื่องนั้นไปให้หมดเลย แล้วมันก็สบายใจพี่น้องไม่เชื่อลองทำดูนะ มันจะสบายใจดังที่ไม่เคยประสบมาก่อนเลยนะพี่น้องสบายใจอย่างที่สุด หะดีษบทนี้ฟัง อันอบีฮุรอยเราะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนันนบียศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอลลายะฮิลลุลิมุมินินอัยยะฮจุรมุมินันฟาวกะซะลาซิน ไม่ฮาลาลไม่อนุมัติไม่อนุญาตเป็นสิ่งที่ฮาราม สำหรับผู้ศรัทธาคนหนึ่ง ในการที่จะทะเลาะเบาะแว้งตัดขาดกันเกิน3วัน ฟะอินมัรรัตบิฮิซะลาซุน ถ้า3วันนี่มันผ่านไปแล้วนะ ฟัลยัลกอฮูฟัลยุซัลลิมอะลัยฮิ ให้ไปพบเจอกัน รู้ว่าคนที่เราทะเลาะเบาะแว้งกับเขาเนี่ยไปละหมาดมัสยิด ไปละหมาดวันศุกร์ที่เนี่ยสมมุติที่ศูนย์กลางเนี่ยหรือที่คลองเค็ด หรือที่มัสยิดกลางหาดใหญ่เนี่ยสมมุติอย่างนั้นนะ รู้ว่าคนคนเนี้ยไปละหมาดวันศุกร์ที่นี่ไอ้คนที่เรามีข้อบาดหมางกันเราไปเลยละหมาดวันศุกร์ไปที่นั่นฟัลยัลกอฮูให้ไปพบเขา ฟัลยุซัลลิมอะลัยฮิ แล้วก็ไปให้สลาม ทำแค่เนี้ยนบีให้ทำแค่เนี้ยกลัวเสียฟอร์มนักทำตรงเนี้ยได้ไหม ไม่ต้องรอโอ้ฉันขอโทษนะฉันผิดไปแล้วกลัวเสียฟอร์มนะละโอ้นบีเข้าใจนบีเข้าใจพี่น้อง ไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นหรอกทำยังไงล่ะ ไปเจอเขาฟัลยูซัลลิมให้สลามกับเขาฟาอินรอดดาอะลัยฮิสสลาม ถ้าคนที่เขาบาดหมางกับเราที่เราโกรธแค้นเขานี่นะ แล้วเราต้องการที่จะไปคืนดีกับเขาเนี่ยไม่ต้องไปพูดคุยหรอกให้สลามสลามอะลัยกุม ยิ้มสักหน่อยก็ได้ให้ด้วยใบหน้าที่มันยิ้มแย้มสลามอะลัยกุมพอให้สลามเขาแล้วนะเขาตอบรับสลามของเรา ดูนะนบีตัดสินยังไงฟะกอดิชตะรอกาฟิลอัจรี เขาจะได้รับผลบุญร่วมกัน แปลว่าสภาพที่เขาตัดขาดกันเนี่ยณเวลานี้พ้นสภาพนั้นไปแล้ว ด้วยหลักฐานก็คือให้สลามกันและคนนี้ก็รับสลามเราอัลฮัมดุลิลลาห์พ้นแล้วพี่น้อง ง่ายไหม ง่ายพี่น้อง ลองดูเนี่ยใครที่เขาบาดหมางกับเราใครที่เขาทะเลาะเบาะแว้งกับเราลองสืบดูที่สืบไม่ยากหรอกเฮ้ยคนเนี้ยมันละหมาดที่ไหนไปละหมาดวันศุกร์ในที่นั้น แล้วก็พยายามไปเจอเขาให้ได้พอเจอสลามุอะลัยกุมแล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรกันเลยก็ได้สลามุอะลัยกุมให้สลามกับเขาเนียดลืมไม่หมดเลยเรื่องอะไรที่ไม่ดีไม่ดีไม่ดี พอเขารับสลามกับเราแล้วอิชตารกาฟิลอาจัรเรากับเขาได้ผลบุญในความดีตรงนี้แล้ว ฟาอินลัมยะรุดดะอะลัยฮิ ถ้าหากว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาไม่ตอบรับสลามเรา ฟะกอดบาอาบิลอิสมิเขาบาปคนเดียว คนตรงนี้ยังตกอยู่ในสภาพที่ตัดขาดกับพี่น้องส่วนเราอุตส่าห์ไปให้สลามกับเขาพ้นจากสภาพที่แตกแยกกันพ้นจากสภาพที่ตัดขาดกันแล้ว เป็นไงพี่น้อง ทำได้ไหม อยากจะให้อุลามะของเราอยากจะให้คณาจารย์ของเราทำแค่จุดเนี่ยก่อน วะคอรจัลมุสลิมวะคอรจะอัลมุสลิมมินัลฮิจเราะห์ ข้อนี้นะซาดะอะห์มัดอ่านใหม่ซาดะอะห์มัดอิหม่ามอะห์มัดเพิ่มเติมริวายะห์ ของท่านนะครับว่าวะคอรจะอัลมุซัลลิมมินัลฮิจเราะห์ คนที่ให้สลามเนี่ย จะหลุดพ้นออกจากสภาพของการตัดขาดพี่น้องของเขาแล้วจะหลุดพ้นออกจากสภาพของการอะไรนะโกรธกิ้วหรือทะเลาะวิวาทกับพี่น้องของเขาแล้ว ทะเลาะกันเกิน3วันปั๊บไม่ได้ พอครบ3วันแล้วทำตรงนี้ทำในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้ตรงนี้ เพราะนั้นต่อไปนี้ผมเตือนตัวผมเองว่าผมต้องทำแบบนี้ถ้าในอนาคตข้างหน้ามีปัญหากับใครก็ตามแต่ผมจะทำอย่างนี้ แล้วก็ขอเรียกร้องให้พี่น้องทุกคนนะที่เวลานี้มีปัญหาอะไรอะไร กับพี่น้องของเรา มีการบาดหมางกันมีการตัดขาดกันมีการโกรธมีการเคืองกันทะเลาะเบาะแว้งกันเอาหะดีษบทนี้ไปปฏิบัติ นะไปให้สลามนบีบอกว่าคนที่ให้สลามพ้นแล้วพ้นจากบาปของการตัดขาดกันแล้ว ส่วนคนที่ไม่รับสลามเราบาปคนเดียวถ้ารับสลามของเราโอ้แสดงว่าของสองคนนี่นะพ้นสภาพจากเรื่องของการตัดขาดกันแล้ว แล้วก็พยายามเลยนะในเมื่อเขารับสลามเราแล้วอินชาอัลลอฮ์ศุกร์หน้าเดี๋ยวมาให้ใหม่ สัก3วันศุกร์สัก4วันศุกร์ ถ้าป่วยพับไปเยี่ยมเลยอัลฮัมดุลิลละห์จบเลยเรื่องปอดบาดหมางกัน นะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ขอให้พี่น้องได้พยายามนะที่จะปฏิบัติแบบนี้และมันก็จะทำให้ตัวของเรานั้นพ้นจากสภาพ ของการที่ถูกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโกรธกริ้วในฐานะที่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะ มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์